นะครับผลงานนี้เป็นผลงานที่เราทำงานร่วมระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์กับโรงเรียนการอุปกรณ์สิรินธรศิริราชพยาบาลนะครับเป็นเท้ารุ่นที่มีความสามารถสูงกว่าเท้าเมื่อเทียบกับเท้าเทียมปกติที่ใช้อยู่ในบ้านเราที่เป็นเท้าไม้มีน้ำหนักมากตัวนี้จะเป็นเท้าที่มีความเป็น dynamic กล่าวคือเท้าเนี่ยสามารถเหมือนขยับขึ้นลงได้บิดซ้ายบิดขวาได้และที่สำคัญมีแรงส่ง เพราะฉะนั้นเท้าตัวนี้พอเวลาผู้พิการสวมใส่แล้วจะสามารถทำให้ก้าวข้ามความพิการสามารถกลับมามีชีวิตเหมือนคนปกติได้ ถ้าดูจากคลิปวิดีโอเห็นได้ว่าผู้พิการ หลังจากใช้เท้า dynamic แล้วจะสามารถกลับมาวิ่งได้เลยนะฮะแล้วนอกเหนือจากนี้ยังเรื่องของคุณภาพชีวิตในด้านอื่นๆก็สามารถทำให้ ดีขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ บาดเจ็บที่ต่อขาหรือเรื่องของการ movement การทรงตัวและรวมถึงสภาพจิตใจด้วยก็จะทำให้ผู้พิการนั้นสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่วันนี้เรามา ร่วมกับทาง สำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับที่จะมามอบให้กับทางกองทัพภาคที่ 2 ที่จะมาช่วยกับทหารโดยเฉพาะที่เป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันที่น้องๆทหารกล้าของเรานะฮะไปเหยียบกับระเบิดแล้วก็ขาขาดซึ่งจะเหมาะกับน้องๆมากเลยเพราะน้องเขายังแข็งแรงเพราะฉะนั้นได้เท้านี้เขาก็จะได้กลับมามีชีวิตที่เหมือนคนปกติได้เลยนะสามารถกลับมาเล่นกีฬามาวิ่งอะไรต่างๆได้ตามเป็นปกตินะฮะชีวิตก็จะดำเนินได้อย่างไม่มีความที่จะนะครับด้วยเท้าเทียม Dynamic Space โอเค ครับครับเชิญเลยครับ
เขาบอกให้เอาสั้น
<laughs> ยาวไปไหมยาวไป ได้อยู่นะ อันนี้ของใครอีกท่านนึง
ด้านนู้นด้านนู้น ด้านนู้นค่ะด้านนู้น
อันนี้ของใครเอ่ย
อาจารย์ขอบคุณมากค่ะอาจารย์อีกตัวหนึ่งได้ไหมคะ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมคะ ของพี่อูมได้กลับแล้วใช่ไหมโอเค อันนี้หนูเสียบให้อาจารย์เลยนะคะหรือปิดเปิดไมค์ก่อน ไม่ได้ ตัดเสียง โอเค อาจารย์ขออนุญาตนะคะไมค์
น้องสาว
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมนะคะ
ครับผม
หนึ่งสองสาม
ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เวสวรรณ ล่ากาศนะครับจากมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับหัวหน้าโครงการ Green Road นะครับเป็นโครงการที่เอาขยะพลาสติกมา ให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งวันนี้นะครับไอ้เจ้าตัวขยะพลาสติกที่เราเอามานะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังผมตัวนี้เป็นบล็อกผนังนะครับที่สามารถรับแรงกระแทกหรือเราเรียกว่าเป็นแรง shock resistance นะครับได้สูงกว่านะครับผนังทั่วไปนะครับถึงประมาณ5เท่านะครับตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมที่เราทำมานะครับทำการวิจัยมาอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นระยะเวลาเกือบ10 ปีละแต่ส่วนใหญ่ที่เรานำมาไปใช้คือเรานำมาไปทำเป็นโต๊ะเก้าอี้นะครับตอนนี้เรากำลังจะใช้นะครับความได้เปรียบหรือความแข็งแรงของมันก็คือรับแรงกระแทกได้ดีและมีน้ำหนักเบาเคลื่อนที่ได้และที่สำคัญมันทำมาจากขยะนะครับผมวันนี้เรานำเอาบล็อกนะครับเรานำเอาขยะพลาสติกประมาณ 3.5 ตันมาทำเป็นบล็อกนะครับอยู่ประมาณ200 ก้อนเอามาทำนะครับให้เอามามอบให้ทางกองทัพภาคที่2นะครับเพื่อนำเอาไปใช้นะครับ ในกิจการนะครับไม่ว่าจะทำเป็นโต๊ะเก้าอี้หรือแม้กระทั่งทำเป็นสถานที่หลบภัยนะครับสำหรับพลเรือนนะครับเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนนะครับที่อยู่บริเวณแนวชายแดนหรือแนวที่พื้นที่กำลังมีปัญหาอย่างปัจจุบันนี้นะครับผมก็คาดหวังว่า นวัตกรรมนี้จะพัฒนาต่อยอดให้กับประชาชนสามารถนำไปใช้ได้ ในพื้นที่นะครับที่ เขาเรียกว่าประสบภัยอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ มีปัญหาเรื่องขยะพลาสติกในตกค้างในชุมชนค่อนข้างเยอะนะครับนวัตกรรมนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ครับขอบคุณครับ
ตรงนี้นี่มันสามารถประชาชนทั่วไปสามารถผลิตใช้ทำเองยังไงได้ครับ
ถ้าผลิตใช้ตอนนี้ประชาชนทั่วไปอาจจะต้องอยู่ในเขตอุตสาหกรรม ต้องอยู่ในเขตอุตสาหกรรมเพราะว่ามันอาจต้องใช้กำลังไฟค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีค่อนข้างสูงแล้วก็จะต้องมีพวกระบบบำบัดนะครับเกี่ยวกับพวกของเสียที่จะต้องถูกปล่อยออกมาเพราะฉะนั้น คนที่จะสามารถ อยู่ในเขตอุตสาหกรรมนิดหนึ่งแล้วก็หรือพื้นที่ใหญ่ๆอย่างกองทัพเนี่ยสามารถทำได้แล้วก็ให้การสนับสนุนองค์ความรู้ต่อยอดกับประชาชนได้ครับผม
เราต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้ให้กับหน่วยงานอะไรยังไงบ้างครับ
มีครับตอนนี้เราถ่ายทอดเทคโนโลยีให้อยู่แล้วแต่เป็นเทคโนโลยีทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ขนาดเล็กแต่ถ้าเกิดเป็น จำนวนเยอะขนาดนี้อาจจะต้องอาศัยทางกองทัพเป็น ต้องอบรมให้ความรู้นะครับหรือว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับทางกองทัพและจากนั้นกองทัพก็กระจายผลงานต่อไปครับผม
ช่วงนี้คืออยู่ในช่วงของการต่อยอดงานวิจัยนี้สู่ภาคส่วนอื่น
เป็นการขยายผลมากกว่าครับเพราะว่าก่อนหน้าที่เราผลิตออกมาเป็นโต๊ะเก้าอี้ต่างๆเราได้ทดสอบคุณเบื้องต้นเราทดสอบคุณสมบัติทั้งความแข็งแรงแล้วก็ทั้ง หลายๆอย่างคุณสมบัติทางเชิงกลทางฟิสิกส์แต่ที่ผ่านมาเราไม่ได้ใช้คุณสมบัติพวกนั้นมาใช้เลยเราทำเอาไปทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องใช้คุณสมบัติที่มัน มากมายขนาดนี้นะครับแต่ปัจจุบัน ถ้ามันจะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการรับแรงอะไรต่างๆก็จะมีการพัฒนาต่ออีกนิดหน่อยแต่ปัจจุบันสามารถทำได้อยู่แล้วครับ
ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ครับผม โอ้